มาแล้ว
อะไร เฮ้ย <laughs> แม่งเล่นเล่นดูดม้าอยู่ไอ้เหี้ย
เล่นม้า
เฮ้ยไหนหลบไปดิ อืม เอ้ยเมื่อกี้มันบอกวันที่ยังนะ
ดูให้เต็มตา บอกไปแล้ว
ไม่ทัน
เขาเป็น recon คนเดียว
อ่ะ อันนี้อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนก่อนเมาเออ เหตุการณ์ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้ตอนแรกอะ
ก่อนเขาเมา
Listen up.
ฟังทุกคน
In the B S A A, our job is to rid the world of bioterrorism.
บี เอส เอ เอคืองาน ที่ต้องแลกด้วยชีวิต
And the only way we're gonna do that is by sticking together.
ถ้าเกิดอยากรอดเราต้องอยู่ด้วยกัน
Nobody's expendable.
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะ
Exactly.
ถูกต้องแล้ว
Each and every one of you may be ready to die for our cause, but it's my job to make sure we all get through this alive.
แม้ทุกคน จะมีโอกาสตาย แต่งานฉันคือทำให้ทุกคนรอดไปจากภารกิจนี้ อะไร
Suck it up, Finn.
เฮ้ย
Sorry, sir.
ยัดกันไว้ฟิน
No one gets left behind.
ไม่มีใครโดน ทิ้งไว้ข้างหลัง
Not on my watch.
ไม่ต่อหน้า
Understood?
กู เข้าใจไหม
Yes, sir. Finn, give us the update.
ฟิน
Yes, sir.
อัปเดตดี
ได้ครับ
The guerrillas are using a new species of B O W.
ก็ ผู้ก่อการร้ายได้ใช้ สปีชีส์ใหม่ของ
Command is calling them J'avo.
บีโอ ดับเบิลยู เรียกว่า จี อาร์ โอ
They are extremely intelligent, incredibly strong, and have the ability to mutate in response to physical trauma.
มีความ ฉลาดขึ้นแล้วก็ แข็งแรงมากขึ้น สามารถ กลายพันธุ์ได้ได้อีกขั้น
All right, you know the drill.
หนึ่ง โอเค รู้ข้อมูลแล้ว
Split into three teams.
แบ่งเป็นสามทีม
Move out! You got it, sir.
ไป
Yes, sir.
Sir yes sir ไหม
<laughs> มองหน้าทำไม เตะ
You're the rookie, huh?
อ้าว เด็กใหม่เหรอ เนี่ยใช่ครับ
Yes, sir. Finn McCauley, sir.
ฟิ นมาคารี่ครับท่าน
I know you're nervous, Finn.
รู้นะว่าตื่นเต้นแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูหลังให้
Team's got your back, okay? Yes, sir. I'll give this everything I've got.
ได้ ได้ครับ ผมผมจะทำดีที่สุดที่จะทำได้ <laughs> ระวังตูดให้ดีนะฟินเลยไม่ใช่ <laughs>
เด็ก เด็กว่ากันทุกวันรอสนไง
เอ้ยเอ้ยนี่เขาเจ๋งขนาดนี้เลย
เออ ไม่บอก
ไอ้เหี้ยเงียบเหมือนตอนฉากบนลิฟต์เลย
Resident Evil six.
อ่าอันนี้คนละมุมมองนะ ถ้าถามว่ากูอยู่ไหนกูอยู่ข้างหลังรถมึงอ่ะ
เนี่ย
เออ แต่มึงหันไปได้
Enemy fire! Enemy fire! Alpha team, engage!
เฮ้ยอัลฟาทีมลง
All troops,
เฮ้ยระวัง
fire! Come in, H Q.
มาถึงกู โดนเลยโอ้
We're taking fire at the Two of Hearts.
ย
Engaging the enemy.
โอเค
Copy that.
ตั้งรับ เต็ม
Keep an eye out for those powered up soldiers.
โจมตี ออกมายังอ่ะ
กูยังปีนออกมาไม่เสร็จเลย
<laughs> เพียรเป็นไงบ้างเพียร
เกือบตาย
โอเคอันนี้
Alpha team, come in.
ของ
มีแต่ปืน
Our units are spread.
แม่ง reload นานเกิน
เอางอกงอกเอาเข้ามาเอาเฮ้ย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 การกระสุน ยิงขายิงขา เรียบร้อย
You're sitting
ไปไปอ่ะ อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เอเลน อุ้ย
โอ้
อุ้ยโอ้
ไอ้นี่ไงปีปีศาจใน Devil May Cry
<laughs> มีสายที่ไม่ขายอ๋อไอ้อ้วน
ก็
อุ้ยหลบแล้ว โอเค อันนี้แป๊บหนึ่ง
We've got a huge B O W on our tails.
อันนี้กล้องมันจะอันนี้
I need the A P C's firepower now!
มามานี่เดี๋ยวอยู่ นิ่งอยู่นิ่ง มองมองกูไว้มองกูไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างบนเลย
Removing the barricade now, sir. I'll be there as soon as I can.
ระวังระวังกล้อง โอเคเดี๋ยวเรา standby นี่แหละเดี๋ยวเราจะเล่นมันนะ เป็นสูตรของเอ่อพี่เอ่อพี่โซลานะฮะ <laughs> ได้รู้จักกันดี อันเนี้ยอ่าตัวเพียสจะเหมาะมากเลยเพราะว่าเพียสมันยิงหัวแล้วมันจะ stun เลยตัวนี้แต่ก็ระวังนะมันชกเข้ามาได้
อืม
ยูดอนมันอยู่บนหัว โอเค อาจจะลองหน่อยป่ะ ลองลองขึ้นไปดู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่ดูซีซ้ายขึ้นไปเลย
อุ้ยกระโดด
แล้วก็ลอง
ถือสไนขึ้นไป งัด ดึงเล็บออกมาเหรออืมดึงหนอนดึงหงอนมา
เออ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า
ไปเลย
เออเออวันนี้เล่นแคมเปญเดียวพอแล้วกูไม่เล่นสองแคมเปญแล้วกูดึกไม่งั้นดึก
Alpha to H Q.
อาไฟคิว
Our route blocked by B O W.
ตอนนี้โอ้
Change course from Route one to Route four.
โดน ชนกระเด็นเลย
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
Those things are enormous!
อันเนี้ย
I didn't know B O Ws could get that big!
อ่าจริงๆ จริงๆไอ้
They're giving them new stuff. They can make any kind of freak show they want.
แม่งได้ ของมา แม่งคงแม่งชอบโชว์ของอ่ะใช่ใช่มีปืนอันเนี้ยจริงๆจริงๆลูกซองเจอข้างหน้าเจอตอนแคมเปญใหม่ได้แหละแต่อันเนี้ยมัน
มีปืน
เพิ่งจริงๆมันกลับมาแล้วมาเก็บได้แต่ส่วนใหญ่กูชอบเดินไปนู่นเลย ไม่รู้นะไม่ไม่ค่อยเป็นเด็กช่างสำรวจเลย
เลย
อ่ะในนี้ก็จะมีลูกซองอ่ะไปเก็บไป
อู้ ก็ถ้ามันระเบิดทีแล้ววิ่งไปไม่ทันก็โดนอะ
ระเบิด เฮียจริงๆพวกกูต้องตายหมดด้วยยืนใกล้กันนะ
H Q to Alpha Team.
เอ็กคิว ถึงอัลฟา
City Hall's on the other side of the bridge. Pick up Bravo and move in.
เมือง อยู่อีกด้านหนึ่งข้าม สะพานไปเลย
What's the status? Any casualties?
status เป็นไง มีทีมมีอะไรไหม
They've got a man down on the bridge.
มีคนเอ่อมีคนเจ็บอยู่บนสะพาน
Take on the bridge! The whole thing is blocked off! Okay, people.
โอเคพวก
Getting to the wounded is priority one.
ไปช่วยเหลือคนเจ็บกัน
ตีเลดฟิ ล
Alpha team, light up suppressing fire from the flank.
Alpha team ขอหน่วยสนับสนุนให้
All snipers, form on my mark.
หน่อย ขอ sniper หน่อย
แบบ
ตอนนี้ก็
หัวเรา
ก็
สะดุด
เขาขอหน่วย sniper เพียสเป็น
Piers.
sniper ก็เลยต้องไป ชึบอ่าโอเคตรงนี้กูจำไม่ค่อยได้แล้ว เล่นเพียส
Just up ahead, but he's hurt bad.
เขาอยู่ข้าง หน้าแต่ตอนนี้เจ็บมากต้องต้องไปเอาเขามา
You gotta get him out! Copy that! I'll take point!
ได้เดี๋ยวไปช่วยเอง
ดูหน่อย
โอเคทีนี้เราก็ต้องทีนี้
ต้องเช็ค thermal scope คนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยลุกลุกลุก เฮียมุมมองเพี้ยไม่รู้หรอกเจออะไรเฮียแต่กูแบบ
Over here!
ไอ้เฮียสะพานโค้งไอ้เฮีย โอ้โอ้โอ้
เจอฝูงโจรอยู่ในรังเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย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 เฮียเฮียจะล่วงละเฮ้ย
จะตกขอบแล้ว
เออ เออโอ้ขอบคุณมากฟินโอ้
I owe you one, Finn.
ติดนี่เลยฟิน
How's our injured friend? Still with us!
คนเจ็บเป็นไง
I'm going to administer first aid!
ยังอยู่ครับ เดี๋ยวจะปฐมพยาบาล เบื้องต้น
Alpha team, come in.
เอา
There's
อุ้ยอ้าวโอ้
อะไรวะ
โอ้ โอ้ไอ้ห่าเออแม่งแม่งกลายพันธุ์ มันก็จะดันมือเดียวใช่ เรียบร้อยดันดันให้ตกทำไมว่าจำไม่ได้แล้ว เอ๊ะ
อืม
Enemy reinforcements are moving in!
ไอ้เสียงเพี้ย
ไอ้เหี้ยกองกำลังเสริมมันมาไอ้เหี้ย
Hey, I need you here! I got a problem here that can't walk!
ไอ้เหี้ยอุ้ยรถถัง เออมี มาว่าตรงเนี้ยมาแล้วเออลุยลุยโดยที่
Go on without me for now!
ไม่มีผมก่อน
No one on this team gets left behind.
ไม่มีใคร อยู่ข้างหลังเว้ย
We'll hold our positions for now. I don't care if you have to drag him, just get your butts up here!
อันนั้นเสียงเพี้ยน <laughs> ได้ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวไป
Yes, sir. On my way!
กูกูแยกเสียงมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Got a railway gun in play.
โอ้ยกัปตัน เราเหี้ยรถรถล้างมา
Let him come as close as you can before you blow the target.
เฮีย
Finn, it's all on you now!
เป็นอยู่ที่มึงแล้ว
Roger that!
ไม่ตายได้ไงวะ อีกที
ตายละ เอาเลยฟินเลย
พูดเลย
เรียบร้อย
โอ้
เอ้ย
เหรอ
ไป
เอ็ม พี กูหมดอย่างไวยิงกิ๊ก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 แป๊บเดียวหมดแล้ว อุ้ยมาแล้ว
ปึ๊บ ปึ๊บ
Sherry Birkin,
เอ้ยใครวะเอ้ย
Security.
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย
คนใหญ่คนโตมา
เอาว่าเชอรี่ไปเลยก็ได้อ้าวเฮ้ย
Sherry Birkin.
อ้าวเชอรี่
You were in Raccoon City.
บิกินี่เหรออ๋อที่อยู่แรคคูนซิตี้เหรอ
How do you know that?
อืม รู้ได้ไง
แคลร์น่ะ
Wait, are you Chris?
เดี๋ยว เดี๋ยว
My sister's told me
คริสเหรอ
ใช่แล้วน้องสาวเราไว้ตั้งเยอะน่ะ
all about you. Chris, the man is a wanted insurgent.
เฮ้ยคนนี้มีคนมาด้วยเหรอ
Yes, he's a mercenary, but right now he's under the protection of the U S government.
ใช่ใช่เขา เป็นทหารรับจ้างอะแต่ว่า ตอนนี้เขาอยู่ การปกครอง
He's no threat to the B S A A.
ของ ยู เอส อะเขา ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
That someone pays me to be.
บี เอส เอ หรอก
What did you just say?
เว้นแต่มีคนจ่ายเพิ่มนะ
ว่าว่าไงนะ
อ่าอะไรอยากต่อยกูเปล่า
กูมีปืนอะ
โอ้โหแต่กูมีกูมีนิ้วอะอะไร
What? Nothing.
มองหน้าไหมไม่มีครับ เฮ้ยคิวถึงอัลฟาเอ่อพอดีมันมีแอนตี้เอ่อปืนต่อต้านอากาศยานช่วยกำจัดให้หน่อยได้เออเออเฮ้ยมีอะไรมากับโบกี้อ่ะดูข้างบนดิ
<laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เอาไททันไว้ก็ เดี๋ยวสัตว์ประหลาดเดวิลเมคายอีกแล้วไอ้
โอ้
เบหมดนะไม่ใช่
We'll talk later.
โอ้โห คุย ทีหลังนะ
Right now you need to find cover.
ไปหาที่หลบเลย
ไอ้ยอ
Team, come in.
กูไปแล้ว
กูไม่อยู่ <laughs> กูต่อยไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไป
Turrets are holding us at bay.
กูไปยืนแอคไปยืนแอคเฉย
แบบแบบ อันเนี้ยจริงๆเราปล่อย
Roger that, Echo.
ไป ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีตรงนั้นจัดการให้แต่แบบถ้าเกิดเราฆ่าได้เราจะได้แต้มเยอะมากฆ่าดีกว่า
We'll take care of him for you.
หรอ ไปยิงยิงเท่าที่ยิงได้
ไว้ช่วงไว้ช่วง ไว้เราได้ skill point อะไรหมดแล้วค่อยค่อยว่ากัน
อุ้ยอุ้ย
คิดเออไม่ใช่ผิดคนไอ้เหี้ย
Out of the question!
คิด คิดเดี๋ยว ช่วย
You need to get to safety!
ไว้ก่อนไปหาที่หลบ
อุ้ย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 
เออ
อุ้ยไอ้สัตว์มึงวิ่งผ่านมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดพอดีเลย
ไอ้ห่า
ติดอะไรวะ หมุนกัน ไอ้เหี้ยสไน
โอ้โหสไนเต็มหน้ากูเลยฮะ
ไม่จ่อยิงเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยชิบหายหลบแล้ว
ยิงหนอนมันก่อน
เออ
กูไม่เหี้ยอะไรเนี่ย
กดอะไรวะ มาอุ้ย อุ้ยอุ้ย
คิดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดการให้เอาตัวใหญ่ไปเลย
ขอบคุณที่ช่วยโอ้โหขอบคุณที่เสนองานดีๆเลยเนี่ยที่รักเอ้ย ไอ้ต้องทีมอีกสามรอบสองสองรอบทีมอีกสองรอบมันมันตาย
เจ๊กเจ๊ก
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เจ๊กกูต่อยอย่างเดียวเลย
ฮึบ
ต่อยล้วนๆ ใครใครแม่งลอยวะอ๋อไม่ใช่เชอรี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนโอ้โห
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ได้อยู่ แค่อยู่ดีมันโผล่มาไงไม่รู้ เฮ้ยยังไม่ตาย โขกหัว เทสดาว เฮ้ย
สาดไป
อุ้ยกระโดดไอ้เหี้ยกูถือลูกซองไปมือเดียวเลย อืมงัด เสียบเข้าไป พูดไปแล้ว
เรียบร้อยน่าจะมองแล้วเรียบร้อยมองแล้วมองแล้ว
ปืนกล
อย่าตายยัง
มัน
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวอะไรมันใช้ปืนกล
เรียบร้อยเรียบร้อย
ปืนกลยิงกัน
หันไปดูดิตาย
เหลวเลย
เดี๋ยวเลยอย่าแต่อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะมันร้อนมันร้อน รอรอรอมาเลยนี่ก่อน
ใน
โอเค จริงก็จะมีถ้าเกิดเราปล่อยไปก็จะมีอ่า air strike มาถล่มเป็น cutscene ที่ดีเราต้องรอให้ cutscene มาถ้าตามเลยเรื่องนะแต่อันนี้ เอา skill เอา skill point <laughs> ไม่มีอะไรเอาหลบสิ
กูเสียบตายก่อนเลย
<laughs> โอเคเรียบร้อยเหลืออีกอันหนึ่ง
Good job, Alpha. One gun left.
โอเคดีมากป้าเหลืออีกอันหนึ่ง
There's another giant B O W
เฮ้ย มีไอ้ยักษ์
ดับเบิล
closing in on your
บี โอดับเบิล
ยูอีกตัว
location.
ยู อยู่ใกล้ๆอ่ะ
The one we lost at the Two of Hearts.
อ๋อไอตัวที่แม่งหนีไปได้ตอนเมื่อกี้นี่หว่า
โอ้ย
Prepare to engage.
อัลฟาเตรียมรับแรงกระแทก
Job, Alpha. One gun left.
ต้องเล่นใหม่อีกรอบใช่ไหม
กลับมาอีกรอบ
อ่ะรอบนี้กูใช้นี่เลยกัน
โอ้ยอะไรวะ ซอมบี้อะไรเยอะแยะออกไปเจ้าโว้ตะไนมาตะไนมาอุ้ยหลบ
ขวา ร้อยกูอีกรอบ
ไปเชี่ยแม่งหลบ เดี๋ยว
โอเคโอเคซานซานมองมองตัวกูไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไปตรงนี้นี่นี่มามามาตรง
เตะบันไดลง เตะบันไดไปแล้ว
โอเคโอเคขอบคุณมากกำลัง ขึ้นสิขึ้น มาทำอะไรอ่ะ โอเค
ยิงใส่หน้ามันไปกัน เดี๋ยวตอนไหน
เรียบร้อย
โอ้โหแล้วโอ้ย
เอาเฮ้ยเชอรี่เชอรี่เชอรี่โดนยิง
เอาเชอรี่โดน จะโดนตะไนเต็มหน้าเลยป่ะเนี่ย
ไอ้พวกบอทนี่ไม่ต้องห่วงมาก เออเว้ยแม่งร้องเฮียมาก
หรอ
ปึ๊บอ่ะ
คุณนึกว่าตายล้อซะดังเลย ต่อยตัวด้านล่างก่อนเยอะเยอะเยอะโอ้ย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  ยิง
เอา
ยิงเป้าจาโว
เจ๊กมึงลงมาทำไมเหี้ยขึ้นบันไดไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งพูดมาเป็นภาระกูอีกเนี่ย
เดี๋ยวตอนไหน
ไปเลยฟินไม่ตายหรอกเนี่ย มีแต่พวกกลัวตายฟินไม่เป็นไรกูอมตะ ตาย
โอ้แม่งขึ้นมาเต็มเลย
โอ้ยังไม่ตายอีกไอ้เหี้ย ชิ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 เจตรงนี้ มันเหยียบทีเดียวเราจอดได้เราอยู่ใต้ของขา
ตัวแบนแบนมันแบนไป โอ้ย
ทำอะไร
กูเตะจาโวอยู่สไนยัดแม่ง โอ้ยไอ้เหี้ยสไนอีกแล้ว ลงไป
ปัดพอดีอ่าไม่เป็นไร อัดแม่งเลย
ผมโต้แอนิเมชั่น ไอ้เหี้ยกูสลับไหลแล้วกูยิงได้รัวๆเลย โอ้โหสัมผัส
ตาย เออเรียบร้อยทำแล้ว โอเคไปโดดโดดไปโดดเราไปเอาของ
หลับ ย่อย อุ้ยเชี่ยกูตกใจหมดแล้วเดาว่าตัว ไม่เห็นชื่อเลย
อือ ก็ตาคลาสสิกคือมันจะโดนสายไฟตรงนี้เห็นสายไฟตรงนี้ป่ะมันจะช็อตตรงนี้
เลย
แต่อันนี้เราชิงค่าก่อน เพราะว่า
เอา
เก็บ
มาแล้ว
I already gave the pilot the coordinates.
โอเคบอก
Thank you so much for your help.
บอกคนขับแล้วว่าให้ไปส่งตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง
Hey.
วันหันมาตรงนี้ก่อน
We met?
เคยเจอกันป่ะ
Well, you jarheads all look the same to me, pal.
โอ้ย หน้าตาก็เหมือนกันหมดอ่ะผมจำไม่ได้หรอกโทษนะพวก
Sorry. Kidding me? My mistake.
เฮ้ยมึงอะไร
เออโทษที
Have a safe flight.
ขอให้ปลอดภัยในการบินนะ
อืม อุ้ยต้องโดนสักทีหนึ่ง อืม
มึงก็ดูหมั่นไส้มันเหลือเกิน
Captain, we're crazy for letting him walk away.
กัปตัน เราบ้าไปแล้วที่ปล่อย เข้าไป
How many men have we lost to mercenaries like him?
เรา เสียไปตั้งกี่คนแล้ว เพราะไอ้นักทหารพวกนั้นอ่ะ
He's not our problem.
นั่นไม่ใช่ปัญหาเขาไม่ใช่
Can't lose sight of the B S A A's mission.
ปัญหาแล้ว เราต้องทำตามภารกิจของ บี เอส เอ เอ
อุ้ยอุ้ย
เอ่อพี่ครับ
To fight bioterrorism, sir.
สู้สู้กับ ชีวะอาวุธครับ
I know what we're here for, rookie.
รู้นะ
อ่ะผมผมแค่บอกครับ
อืมมันจะบอก
<laughs> คุยไม่ได้ อือฮึบฮึบเคลียร์เคลียร์ เช็คซ้ายเช็คขวาเช็คหน้าเช็คหลังขึ้นขึ้นลงลงไม่ไม่ใช่ <laughs> โอเคมาแล้ว ฮึบ
กายล่างเลย
โอ้โห
One of them's hatching, sir.
มีโอ้โหมีตัวหนึ่ง
โอ้โห
Call it into H Q.
เรียก เอ็ก คิว เลย
Roger.
ตัวอะไรไม่รู้กูสไนยิงรอแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยวิ่งเข้าไปต่อย
อืออือ
ไอ้เหี้ย
อือ
ต่อยแรงยังวะเนี่ย
อือ
หลังมันเป็นกระดอง
อือ
โอ้โห ยิงแม่งเลย
อือ อุ้ยเฮ้ยชุบชุบหลบหลบ
หนังหนังเหนียวเนาะ
อือ เฮ้ยอือ เฮ้ย
หนังหนังแตกแล้ว
อือ ตายยัง
เดี๋ยวลูกหมด
โอ้ กูล้มแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยมีอีกตัว
ยิงใส่หลังคือรออยู่ข้างหลัง
หลังมันนะกูนึกว่าด้านหน้าเนี่ย
หลังหลัง เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ลูกซองใช้ลูกซองมันแพ้ลูกซอง อุ้ย อุ้ย
โหลูกน้องเขาไม่มั่นใจใช้ได้ยัง
ฮึบ ฮึบ เช็คซ้ายขวาหน้าหลังฮึบ เฮ้ย
แท็กอะไรอะใครเล่นยาวะ
Captain.
อืมกัปตัน
เออกูเห็นแล้วไม่ต้องเรียกกูหรอก
C virus.
ซีไวรัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
That's what the guerrillas were calling it.
อันนั้นคือสิ่งที่พวกเราเรียกกันนะ
Hmm. Nice to see the cavalry's here.
ยินดีที่ได้เจอกันนะ
Who are you?
ใครวะ
I work here. My name's Ada Wong.
ฉันทำงาน ที่เนี่ยชื่อเอดา วอง
They held me hostage.
C virus.
ส่งมาช่วย เอ่อตัวประกันซีไวรัสเหรอน่าเป็นสิ่งที่สร้างเจี
That must be what's creating those J'avo.
Yeah,
ยโวใช่
I heard them saying something about that.
ก็กำลังจะพูดเลย
What else did you hear?
แล้วได้ยินอะไรมาบ้างอะ
Maybe you could put your guns down.
ก็เอ่อวางวางปืนลงก่อนได้ปะ
เออ
Not until you give us a reason to.
ไม่ฮะจนกว่าจะบอกเหตุผลมาก่อนโอ้โหแต่งตัวงี้เหมือนกูเป็นภัยมากมั้ง
แล้ว
Neo Umbrella.
พกอาวุธแอบไว้
ของ Neo Umbrella น่ะ
Neo Umbrella.
ฮะ Neo Umbrella
The organization supporting the guerrillas.
มันก็น่า support น่ะ
Or at least I think that's what they were calling themselves.
ก็นั่นคือสิ่งที่เขา เรียกตัวเองกันนะ
So the C virus came from them.
โอ้ถ้างั้นซีไว้แล้วก็ มาจากพวกนั้นเลย
That's all I know.
นั่นแหละที่ฉันรู้
Thank you. We appreciate your cooperation.
ขอบคุณที่ ให้ความร่วมมือครับคุณสุภาพสุภาพสตรีฟิน
Finn, you're in charge of keeping her safe.
ดูเธอไว้ล่ะ
Yes, sir.
ได้ครับท่าน
อืมเป็นงานดีของผม
<laughs> อย่าพูดอย่าพูดเอามึงดูก็ดูเขาด้วย
<laughs>
<laughs> โอเคนะ
อืมโอเคอืมเป็นงานดีของผมเหมือนกันไปละ
หาหาจังหวะได้เล่นเลยไม่ใช่ <laughs> อีกแล้วเหรอ
ย่อยอีกแล้ว
โอ้ตัวนี้ระวังนะมันพ่นพิษได้
อุ้ย
น่า <laughs> จะเตือนช้าไปหน่อย
เตะปุ๊บตัดดำเลย
ปึ๊บเช็คซ้ายเช็คขวา เช็คหน้าเช็คหลัง
อืมเช็คดีแล้ว
ลืมอะไรหรือเปล่า
อืม เฮ้ย
The woman, she's gone.
ผู้สาว ไปไหน
ฮะ
วูเมนไปไหนฟินกูบอกให้มึงดู
เออเอา
I, I don't know what happened.
เอาผมไม่รู้
She was here a second ago.
เมื่อกี้ก็ยังอยู่เลย เอ้าไปไหนวะ
เอ้า เฮ้ยด้านบนเอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเรา เฮ้ย
ไม่ทัน
อะไรเนี่ย โอ้โหมาแล้วฮะ
คุณวอง
เฮ้ยเอดา
Thanks for the escort.
ขอบคุณที่ช่วยนะ
Here's something to remember me by.
อ่านี่มี ของขวัญสำหรับที่ช่วย
กินก็บินอืม
เออเออ เออ
แล้วแม่งแม่น เข็มแม่งก็แม่นด้วยเข้าคอหมดเลย
เออเออเออ เอ้ยไม่ ไม่ไม่ไม่ เอ้ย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  ไอ้ฟิน
อุ้ยอุ้ย
กัปตัน โอ้ไม่นะ เป็นจับมือกูจับจับไอ้
แข็งแล้ว
เออเออ งอกด้วย อืม
กัปตันเราต้องไปแล้ว
เฮ้ย
กัปตัน โอ้ไม่กล้ามใหญ่ด้วย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหเปิดให้ไปไป
ยิงไม่ลง เฮ้ย
กัปตันโอ้โห
อ้อ เออ
โอ้ย เฮ้ยเฮียโอ้ย กัปตันกู
เออ อ้อโอ้เออเออโอ้ เออ
นี่จะตาย
เออเออเออหัวกระแทกเออ
หลับเลยคริส
เรียกกูกูไม่ได้ชื่อคิดเอาไม่ใช่ เอ
ลืมหมดเลย
อ เออ เออเออไม่ไหวแล้วเออเออนอนดีกว่า
นอน